สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีและบูชามหายันเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีปรากฏการณ์ที่สำคัญทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นด้วยนับจากหลักสถิติ นะดวงดาวที่จะย้ายราศีในเดือนนี้ก็จะมีดาวอังคารนะครับ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวอังคารนี้จะย้ายในวันที่ สอง มิถุนายน หกสี่ ย้ายช่วงเวลา หกโมงห้าสิบแปด นาทีนะครับ ตำแหน่งก็เป็นนิจในดวงชะตา ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ ตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสี่ เวลา สิบโมงยี่สิบห้า นาที ดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะครับ ตำแหน่งก็เป็นราชาโชคนะ ก็จะมีพระจันทร์ดับแล้วก็พระจันทร์เพ็ญนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาปรากฏการณ์ ในเดือนนี้นะครับ ชะตาชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คืออิทธิพลของดาวพระราหูแล้วก็เกิดคราดนะครับในดวงชะตา อิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าการโคจรของดาวพระเคราะห์ปรากฏการณ์ในเดือนมิถุนายน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ดาวพระราหูดับ และเกิดคราดในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเกิดสุริยคราสและจันทรคราส เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระราหู พระจันทร์ เมื่อโคจรมาต้องกันผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ดี ร่วมราศีกัน จะทำให้เกิดความคิดเห็นผิดเป็นชอบ มัวเมาด้วยอคติมาปิดบัง มีภัยต่างๆ ดาวพระราหูก็คือทำให้เกิดสุริยคราสและจันทรคราส วันอามาวสี ราหูโคจรเข้าไปถึงราศีใดราศีที่สถิตอยู่นั้น หรือราหู ที่อยู่ตรงกันข้าม จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดคลาดขึ้น ทำให้ผลร้ายรุนแรงมาก ความวิบัติเกิดขึ้นกับดวงชะตาทันที ให้ระวังวิบัติภัยที่จะเกิดขึ้น คือไม่ควรที่จะออกไปไหนนะครับ ไม่ควรที่จะไปต้องแสงคราด ให้ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ที่บ้าน นะ ไม่ควรออกไปไหน แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปนะครับ คุณก็ให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับร้ายกายดีนะครับ หรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ก็กลับร้ายกายดีนะครับ หรือคุณจะต้องใส่เครื่องประดับเครื่องประดับ นะให้มีแสให้มีแสงแวววาวให้มีพลังงาน นะอย่าใส่พลาสติกนะ ให้คุณใส่หยก ใส่แหวนใส่ทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะ ปรากฏการณ์นี้จะเป็นช่วงเวลานะในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะเกิดคาดขึ้นนะที่ราศี พฤษภนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าให้คุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเออในดวงชะตาแต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นนะนะ เออมันไม่เห็นหรอกนะครับ ถ้ามันเกิดมันเกิดอยู่ที่ประเทศอิหร่าน นะครับเออและประเทศที่ต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือประเทศเยอรมันแล้วก็ออสเตรเลียตุรกี นะครับ เพราะมันมันเล็งนะในดวงชะตา นะแต่ก็ต้องระมัดระวังทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ ละเอียดรอบคอบ ในการเกิดคาดเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่า จะดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นจากสถิติ มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ทุกครั้งถ้าว่าเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยนะมันก็จะมีเกณฑ์การบันทึกไว้นะครับ ในพศนั้น นะครับ อย่างเช่นนะ ถ้าเห็นว่าเกิดในประเทศใดก็แล้วแต่นะครับ มักจะมีปรากฏการณ์นะ อย่างเช่นในอดีตเนี่ยนะก็มี พระมหากษัตริย์สวรรคสวรรคตนะครับ ในประเทศในแผ่นดินนั้นนะ ถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะเกิดในเรื่องของพายุนะครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ โรคระบาดต่างๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ในดวงชะตา ก็ให้ระมัดระวังวิบัติภัยนะครับ ค่าที่จะเกิดขึ้นนี้นะ จะเกิดช่วงเวลาโดยประมาณ สิบโมง นะครับ สิบโมงโดยประมาณ ก็ให้ระมัดระวังตัวไว้นิดนึงนะครับ ส่วนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ เออ นะ เพราะฉะนั้นตลอดในวันนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังอิทธิพลดาวพระราหูดับ นะครับ เนื่องด้วยองศาของ อาทิตย์และราหูเนี่ยนะ ทับกันสนิทนะ ถือว่าดาวราหูในระดับสนิทเลย นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ดาวดับถือว่าไม่ให้คุณต่อเจ้าชะตา นะครับ คุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง โดยเฉพาะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในช่วงนี้ ต้องระมัดระวังให้มาก พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา อย่าไปในที่มืด นะครับ ควรไปในที่ที่มีแสงสว่าง และห้ามใส่ ชุดดำห้ามใส่สีมืดๆคุณจะต้องใส่สีที่สว่างๆเข้าไว้ ถึงจะดีในดวงชะตาและเวลาคุณนอนตอนคืนเนี่ยให้เปิดไฟไว้นิดนึงสลัวสลัวนะเออถ้ามืดไปเนี่ยแหม เออมันดับอยู่แล้วนะจะยิ่งดับเข้าไปใหญ่ นะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะดาวอังคารโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกโมงห้าสิบแปดนาทีตำแหน่งเป็นนิจดังคำพยากรณ์ที่ว่านิจอังคารทรัพย์ไม่ดีมีแผลตัวศัตรูพัวพันใกล้ไร้ทรัพย์จริงปุตตกรรมกุมลัคนาบุตรบริวารหน้าตาท่าทางหรืออุปนิสัยเนี่ยคล้ายกับเจ้าชะตาบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยรักและให้การใส่ใจฟังเจ้าชะตาเป็นอย่างดีหรือเจ้าชะตาจะได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาถึงเป็นประจำหรือเจ้าชะตาจะมีโชคทางด้านการเสี่ยงโชคอยู่ตลอดจะมีงานหรือได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในด้านของการงานมากขึ้นในระดับหนึ่งเจ้าชะตามักจะสนใจในเรื่องของเพศตรงข้ามและในเรื่องของกิจการการงานนะครับและในช่วงนี้มักจะมีความอาภัพมีอุปสรรคในสิ่งต่างๆนะคุณก็พยายามที่จะหาความสุขให้กับครอบครัวให้กับบุตรและภรรยาในดวงชะตาของคุณวิถีชีวิตในช่วงนี้ก็อาจจะไม่เป็นไปดังที่คุณคาดหวังไว้สักเท่าไหร่นะครับแต่ดวงชะตาคุณก็จะมองโลกในแง่ดีในเรื่องของการเรียนรู้ฝึกฝนอะไรก็แต่ในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวอังคารกุมลัคนาเนี่ยทำให้คุณเป็นคนที่พูดจาอะไรตรงขวานผ่าซากนะครับในดวงชะตาแต่ในเรื่องของการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ระบบกลไกต่างๆเนี่ยก็จะมีความเข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะอังคารเล็งกับดาวเสาร์ให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคอุบัติเหตุต่างๆตามเกณฑ์ทางโหราศาสตร์บอกว่าเสาเสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหายทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวายให้ระวังในเรื่องของอ่ะฟืนไฟตรวจเช็คสายไฟไปในบ้านระวังโจรผู้ร้ายนะครับแต่แล้วก็ปิดล็อกหน้าต่างให้ดีนะระวังอุบัติเหตุก็อย่าขับรถเร็วในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ทำประกันไว้นิดนึงครบวงจรถึงจะดีดาวต่อมาที่จะโคจรย้ายราศีก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวอาทิตย์นี้ย้ายในวันที่สิบห้ามิถุนายนหกสี่เวลา สิบโมงยี่สิบห้านาที ตำแหน่งก็เป็นราชาโชคดังคำพยากรณ์ที่ว่าอาทิตย์สถิตจักราราชาโชคทายเป็นโจกหรือว่าเท้าพญาได้กระดุมพาวินาศเจ้าชะตาจะมีรายจ่ายแบบลับๆหรือไม่เปิดเผยหรือเจ้าชะตาจะใช้จ่ายเงินใต้โต๊ะชีวิตในช่วงนี้มักชอบท่องเที่ยวหรือชะตาต้องไปทำมาหากินต่างถิ่นต่างแดนจึงจะดีมีความเจริญรุ่งเรืองถ้าอยู่ในถิ่นเดิมอาจจะไม่ค่อยมีความสะดวกหรืออาจจะมีอุปสรรคการหาความเจริญก้าวหน้าเนี่ยมักจะเป็นไปได้ยากในดวงชะตาสะสมเงินทองไว้ไม่ค่อยที่จะอยู่นะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในด้านของการเงินการทองเนี่ยก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเข้าไว้นะครับในดวงชะตาของคุณนะดาวต่อมาที่ย้ายราศีนะครับก็คือดาวพระศุกร์จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ดังคำพยากรณ์ที่ว่าราชาโชคตกพระศุกร์คลายทุกข์ไป ทั้งชอบใจเท้าพญาเมตตาตัว พันธุราภกุมรักญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร คุกคีกับเจ้าชะตาอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับสิ่งที่ดี และมีโอกาสมีบ้านที่ดินที่อยู่อาศัย ได้บ้านได้รถเจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภหรือได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาถึงเจ้าชะตาอยู่เป็นประจำได้แบบง่ายๆไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ชีวิตในช่วงนี้จะรักความสงบนะครับ มีสติปัญญาใฝ่ในเรื่องผลประโยชน์ด้วยทางสันติวิธีนะครับ จะได้รับการยกย่องนับถือจากบุคคลทั่วไปหรือคนรอบข้าง เจ้านายรักใคร่นะครับ หรือในเรื่องของการแต่งงานเนี่ยมักจะล่าช้า แต่ถ้าหากเร็วแสดงว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลุกเข้ามาหาเจ้าชะตาก่อนนะครับ ถึงจะเป็นผลในดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณมีอิทธิพลดาวพระเสาร์เล็งลัคนาตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทและเป็นเกษตร นะครับ ดวงคุณมักจะได้คู่ที่อายุมากกว่าหรือหน้าแก่ นะครับ เออมันจะเป็นในลักษณะไหนก็แล้วแต่นะ ในช่วงนี้ศุกร์กับเสาร์เจอกันเป็นคู่ศัตรูใหญ่ต่อกัน หนึ่ง ให้ระวังในด้านของการเงิน สอง ความรักความอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นนะครับ มันจะอึดอัดทุกข์ใจทุกข์ใจขมขื่นแบบไหนนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึง ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยต้องระวังการถูกข่มขืนนะ อย่างเขาลุกมาหาคุณนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎระวังการถูกข่มขืนนะ เออคนสวยคนหล่อมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ ในด้านของความรักเนี่ยถ้าคุณคบหรือเจอใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้ดูๆกันไปก่อน ยังไม่ควรที่จะรีบหรือตัดสินใจอะไรมากมายนะครับ ดึงเกมไว้ก่อน นะ อาจจะเป็นประมาณช่วง อ่าปลายปีหกห้าไปแล้วนะครับ เออคุณค่อยจะตัดสินใจว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งก็แล้วแต่นะให้ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ที่ราศีมีนเป็นเกษตรก่อน อันนี้ก็จะถือว่าดีในดวงชะตาในด้านของความรักนะครับ ในช่วงนี้คุณก็มักจะได้คู่ที่อายุมากกว่า และคู่ของคุณเนี่ยก็เป็นคนที่มีฐานะที่ดีเพราะเป็นเกษตรมั่นคงนะในดวงชะตาของคุณนะครับ คุณก็พยายามหาคู่ที่อายุมากๆแก่ๆสิใช่ไหมเออคุณก็อยู่ไปนะคนรวยคือบางทีเขาอยู่ไปสักระยะหนึ่งแล้วพอเขาเจ็บป่วยไม่สบายนะหรือล้มหายตายจากไปเนี่ยคุณก็จะได้รับมรดกนะเออก็ง่ายๆแค่นี้นะในด้านของสุขภาพเนี่ยคุณก็ต้องระวังสุขภาพของผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะแล้วก็สุขภาพของชาวราศีกรกฎเองด้วยเช่นกัน เวลาถ้าคุณไปหาหมอเนี่ยนะคุณจะต้องตรวจเช็คตรวจซ้ำสองครั้งถึงจะดีในดวงชะตาตรวจครั้งเดียวไม่ก็ได้ นะครับบางทีคุณเจ็บป่วยไม่สบายหาสาเหตุไม่พบนะถ้าคุณตรวจโรงพยาบาลนี้แล้วให้คุณลองไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับในดวงชะตาบางทีคุณมักจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหาสาเหตุไม่ค่อยพบสักเท่าไหร่ นะครับให้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยนะครับแต่ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยก็เป็นคนที่รักความสงบด้วยเช่นกันแม้แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะอันนี้มันต้องย้ำอย่างนะระวังการถูกข่มขืนนะนะเออก็เป็นห่วงนะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยก็เป็นคนที่สวยหล่อมีเสน่ห์มันไม่ธรรมดานะก็ต้องระวังให้มากนะครับด้านของโชคลาภเนี่ยของคุณเลขนำโชคในช่วงนี้ก็จะมีเลขแปดกับเลขสี่นะครับซึ่งจะนำโชคลาภมาให้และโชคลาภนั้นเป็นแบบไหนมาจากต่างถิ่นต่างแดนไกลในดวงชะตาในระดับหนึ่ง ทางไกลนะครับแล้วก็ความเสียหายต่างๆทำให้คุณเกิดโชคลาภ นะก็เหมือนกับทุกขลาภนะครับเปิดแบบมีโชคอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับหรือเพื่อนฝูงและสังคมเนี่ยจะนำโชคลาภมาให้ก็ได้หรือช่วยชี้ท่องช่องทางโอกาสต่างๆให้คุณมีรายได้และผลประโยชน์ที่ดีๆเข้ามาด้วยเช่นกันแต่สิ่งที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาเอกสารเอกสารสัญญาต่างๆก็ต้องดูให้ดีนะครับต้องอ่านก่อนเซ็นนะถึงจะดีในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับ โอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยนะในวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดับเวลา สิบสาม เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นะครับดับอยู่ที่ราศีพฤษภเพราะฉะนั้นในเรื่องของลาภและผลประโยชน์ต่างๆต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับพระจันทร์ดับเนี่ยถือว่าไม่ให้คุณกับเจ้าชะตาสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณนะและพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนขอลาบวชหกสิบสี่นะครับเพ็ญเวลาตีหนึ่งสิบสองนาทีพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นในอุปสรรคปัญหาต่างๆจะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับโอเคอันนี้คือคำทำนายเป็นคนโดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดนะครับก็ติดต่อมาได้หรือจะบูชามหายันนะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาราศีนะครับเสริมโชคลาภนะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ